เลลังเลอะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงเริ่มต้นเลยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆในช่วงเดือนสิงหาคมอาจจะมีการเปลี่ยนงานบางคนตัดสินใจจะออกจากงานจะหางานใหม่นู่นนี่นั่นดีไหมสุดท้ายมันจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนสิงหาคมหรือบางคนอาจจะย้ายที่อยู่ย้ายที่เรียนย้ายบ้านหรือบางคนถ้าตัดสินใจไม่ได้ก็ต้องบอกว่าระมัดระวังเรื่องอารมณ์คุณจะมีความอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแปรปรวนอะไรต่างๆเนอะแล้วก็ คุณจะหงุดหงิดในตัวเองค่อนข้างเยอะแล้วก็ช่วงครึ่งปีนี้ต้องบอกนะคะว่าไตรมาสที่3เนี่ยตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะเราพึ่งพาคนอื่นไม่ได้เนอะเราไม่รู้หรอกว่าคนอื่นจะช่วยเราไหมอะไรเงี้ยถ้าเราไปคาดหวังกับคนอื่นเยอะเนี่ยคุณจะผิดหวังเสียใจเพราะว่ามันไม่ได้มีใครช่วยเราเนอะเดือนกันยายนจะเป็นเดือนที่คุณต้องต่อสู้ด้วยตัวคุณเองนะแนะนำว่าถ้าคุณอยากจะพูดอะไรเนี่ยอั้นไปจนถึงไตรมาส4ของปีก่อนนะคือตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยโอเคละการงานคุณไม่ได้ดูมีปัญหานะคือตอนนี้คุณมีความโลเลลังเลใจว่าอะไรยังไงจะออกจากงานดีไม่ออกจากงานดีแล้วสุดท้ายคุณไม่ออกภายใน3เดือนแรกอ่ะคุณอ่ะจะยังอยู่ต่อในที่นี้แล้วมันจะดีขึ้นบางทีมันเป็นอารมณ์ของเราเองเนอะว่าแบบโดนว่าโดนตำหนิหรือการงานมันจะมั่นคงไหมนู่นนี่นั่นพอเลย3เดือนไปอารมณ์คุณดีขึ้นอ่ะปรากฏว่าคุณก็อยู่ที่เดิมได้ <laughs> ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าเกิดใครตัดสินใจเปลี่ยนงานไปแล้วเนี่ยการงานหลังจากที่คุณเปลี่ยนไปก็จะมีความมั่นคงแปลว่าไตรมาส 4การงานค่อนข้างดีนะการเงินไม่ได้เห็นว่าถูกหวยรวยเบอร์ไม่ได้เห็นมีเงินถุงเงินถังไม่ได้เห็นมีเงินก้อนใดๆพอไม่ได้มีการเลื่อนขั้นเงินก็เหมือนเดิมถ้าเป็นพนักงานเงินเดือนก็คือเงินเดือนเท่าเดิมไม่ได้ดูมีการปรับเปลี่ยนแปลงอะไรแต่มันยังมั่นคงนะแปลว่าคุณไม่ได้ถูกไล่ออกนึกออกปะคุณยังคงมั่นคงกับที่ทำงานอยู่นะก็สามารถอยู่ต่อได้นะสภาพระมัดระวังเรื่องอารมณ์เนาะแปรปรวนขึ้นขึ้นลงลงอะไรแบบเนี้ยค่อนข้างง่ายแล้วก็น้อยใจไม่ได้เกี่ยวข้องกับสุขภาพกายเท่าไหร่นะเรื่องความรักบ้าง
ถ้าโสด
จังหวะที่ดวงจะเปิดที่จะเจอคนเข้ามาได้เนี่ยคือช่วง3เดือนสุดท้ายของปีซึ่งมันจะมาจากหน้าที่การงานและการเรียนค่ะส่วนใครมีคนคุยอยู่ก็จะมีความโลเลลังเลว่าจะเอาไงต่อความสัมพันธ์นี้จะไปต่อจะพอดีหรือจะยังไงเนาะมันยังคงไปเรื่อยๆนะส่วนคนมีคู่มีแฟนแล้วก็ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ความน้อยอกน้อยใจการทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนแบบไม่สนใจเลยทำไมนู่นนี่นั่นจริงๆมันไม่ได้มีอะไรเนาะยังมั่นคงกันดีอยู่ก็ระวังแค่เรื่องอารมณ์เท่านั้นเอง